วันนี้แม่มากับใครอะจ๊ะ
มากับผู้ใหญ่
อ๋อมากับผู้ใหญ่
กับบ้านกับเมืองลูกหลาน
อ๋อจ้ะ ผ้าน่ะงามออกนะ ผู้ใดเฮ็ดให้ล่ะ
หลานชาย
อันนี้ฉันเคยให้ศิลปาชีพลองทำนะลองทำว่าลายไทยเนี่ยแล้วปนไหมพรม หน้าหนาวเนี่ยดีแล้วขายได้ด้วย สวย ไหมนี่ไหมหลวง ใครสอนให้ทอจ๊ะ แม่สอน แล้วแม่ยังอยู่เปล่าจ๊ะ ยังอยู่นะ แล้วทอผ้าสม่ำเสมอหรือเปล่า ค่าสมาชิกทอผ้านะ พยายามทอแล้ว เดี๋ยวรับไหมเอาไปด้วยนะจ๊ะ
ถ้าไม่มีโครงการส่งเสริมศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กลุ่มของเราก็คงจะไม่ยั่งยืนขนาดนี้ โชคดีที่เกิดเป็นคนไทยใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่าน ดีใจที่เห็นพระองค์ท่านทรงเผยแพร่งานศิลปาชีพ งานหัตถกรรมฝีมือการทอผ้า รักพระองค์ท่านเหมือนเป็นแม่ของแผ่นดินค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและทรงอุทิศพระองค์ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะในการพัฒนาส่งเสริมอาชีพทอผ้า และอนุรักษ์หัตถศิลป์ผ้าไหมไทย ซึ่งเป็นผ้าทอท้องถิ่นของราษฎร เพื่อให้ราษฎรของพระองค์สามารถดำรงชีพได้ อยู่ดีกินดี และมีความสุขกันทั่วหน้า ไปพร้อมกับการรักษาและเผยแพร่ มรดกภูมิปัญญาอันล้ำค่าของไทยไม่ให้สูญหาย ด้วยการฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมไทยในทุกโอกาส จนได้รับพระราชสมัญญา พระมารดาแห่งไหมไทย
เส้นไหม อวดคุณค่าแห่งเอกลักษณ์ และความงดงามของวัฒนธรรมมาช้านาน สะท้อนลีลาประณีตละเอียดอ่อน ที่ผ่านการบรรจงถ่ายทอดจนเต็มผืนผ้า ถักทอเป็นมรดกความงามอย่างไทย ที่ทุกเส้นสายต่างเสกมนต์สะกด ตรึงหัวใจผู้คนมาแล้วทั่วโลก เพราะไหมคือสีแห่งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงวางรากฐานฟื้นฟูการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และตั้งกรมช่างไหมขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2446 นับจากวันนั้น เกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไทย ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระราชดำริให้อนุรักษ์ พัฒนา และส่งเสริมงานด้านหม่อนไหมให้เข้มแข็ง รวมถึงสร้างวิถีทำกินและรายได้ ให้แก่เกษตรกรอย่างมั่นคงต่อเนื่อง กรมหม่อนไหมในวันนี้จึงสานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อต่อลมหายใจให้ภูมิปัญญาแห่งอดีต ได้คงอยู่เล่าขานวิถีงานศิลป์ของชาติ ไปอีกนานแสนนาน ด้วยบทบาทการสืบทอดเอกลักษณ์อันทรงคุณค่าไปสู่อนาคต กรมหม่อนไหมจึงมุ่งมั่นเดินหน้าปฏิรูปองค์กร ไปสู่ความทันสมัยตามนโยบายประเทศไทย 4.0 ภายใต้วิสัยทัศน์
สืบสานต่อยอดภูมิปัญญา เพิ่มมูลค่าสินค้าหม่อนไหม สร้างรายได้ให้เกษตรกรอย่างยั่งยืน
กรมหม่อนไหมในวันนี้จึงมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่ง ในการพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้า และผลิตภัณฑ์ด้านหม่อนไหม ต่อยอดด้วยการส่งเสริมการตลาดเพื่อสร้างอาชีพที่ยั่งยืน รวมไปถึงการอนุรักษ์พันธุกรรม และภูมิปัญญาด้านหม่อนไหมไม่ให้สูญหาย เพื่อสร้างเครือข่ายแห่งการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้อย่างทั่วถึง สำนักงานและศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ จึงวางตัวอยู่ในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ สนับสนุนให้เกษตรกรได้เข้าถึงประโยชน์ด้านต่างๆ อย่างเท่าเทียม สำหรับสำนักวิจัยและพัฒนาหม่อนไหม จะเน้นหน้าที่หลักในการศึกษา วิจัย และพัฒนาหม่อนไหม
ทั้งในเรื่องการผลิตและให้บริการพันธุ์หม่อนไข่ไหมพันธุ์ดี
สิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวข้อง การพัฒนาวัสดุและเส้นใย ตลอดจนการออกแบบลวดลายผลิตภัณฑ์ผ้าไหม เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ขณะเดียวกัน สำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีหม่อนไหม จะรับผิดชอบการวิเคราะห์และวางแผน เพื่อส่งเสริมการผลิต และการจัดการผลผลิตหม่อนไหม โดยการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยี ผ่านนโยบายสำคัญ เช่น การทำเกษตรแบบแปลงใหญ่ โครงการศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านหม่อนผลสด การสร้างทายาทหม่อนไหม และในส่วนของสำนักอนุรักษ์และตรวจสอบมาตรฐานหม่อนไหม จะเสริมในเรื่องการศึกษาวิจัยภูมิปัญญาท้องถิ่น คือการอนุรักษ์เอกลักษณ์ไหมไทย ผ่านธนาคารเชื้อพันธุกรรมไหม และการส่งเสริมพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ด้านหม่อนไหม ไม้ย้อมสี และผ้าไหมด้วยนั่นเอง
กองตรวจสอบและรับรองมาตรฐานหม่อนไหม มีภารกิจในการยกระดับคุณภาพมาตรฐาน วิจัยและพัฒนา ตรวจสอบและรับรองมาตรฐานสินค้าหม่อนไหม ได้แก่ มาตรฐานผ้าไหมไทยตรานกยูงพระราชทาน GAP อินทรีมกส และ GI
กรมหม่อนไหมยังบูรณาการการทำงานร่วมกับภาครัฐและเอกชน เริ่มจากการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้านหม่อนไหม สร้างความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในการออกแบบลวดลายผ้า และยังสร้างทายาทหม่อนไหม ผ่านโครงการร่วมกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ทั้งหมดนี้เพื่อร่วมกันสร้างองค์กรแห่งอนาคต ที่พร้อมรองรับความเปลี่ยนแปลงของโลก และนำความงดงามของไหมไทย สู่ตลาดสากลได้อย่างสมภาคภูมิ จากเส้นสายสู่ผืนผ้า ศาสตร์แห่งการทอแต่โบราณ ได้กลายมาเป็นตัวแปรสำคัญในสมการเศรษฐกิจอันเติบโตก้าวหน้าของประเทศ ตราบใดที่กระสวยยังคงโลดแล่นอย่างมีชีวิต และกี่ทอผ้าไหมยังคงเคลื่อนไหวไปตามวิถีแห่งภูมิปัญญาอันวิจิตร กรมหม่อนไหมจะไม่หยุดทุ่มเท ถักทอแรงปณิธานสร้างสรรค์ความตั้งใจ ปรับนำองค์กรไปสู่ความทันสมัย เพื่อส่งให้ศูนย์กลางกิจการด้านหม่อนไหมของไทยแห่งนี้ ก้าวล้ำไปสู่ความเป็นสากล รวมถึงสร้างรายได้ให้เกษตรกร สร้างรากฐานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน